สาระสร้างสรรค์สนุกสนาน ก่อนจะถึงจันทร์ Yeah.
สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก่อนจะถึงจันทร์นะคะ
จะถึงจันทร์ค่ะ
ก่อนจะถึงจันทร์นะคะ
ดูแม่คนนี้ดิ
ทำไมต้องลีลามากมายขนาดนั้นนะคะ
เธอไม่ให้เกียรติผู้ชมของฉันเลยนะ วันนี้เธอใส่ชุดนอนมาทำรายการเนี่ยเธอกล้ามาก
จัดรายการเนี่ย
ก็สวยนะคะ หนูว่าชุดนอน
คือถ้าคนอื่น
จริงๆไม่ได้ชุดนอนนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดนะคะ
นั่งพอละนั่ง
ค่ะ
เด็กสมัยนี้เห็นไหมมันแต่งหน้าแล้วก็นอนเลย
เออ
ตื่นมาก็ทำรายการเลย มันเนี่ย
ประหยัดเวลา
ขี้เกียจไม่เข้าเรื่อง
ค่ะ
ไม่หนูเก๋ว่าเป็นเพราะความตัวสั้นของซอเปล่าพี่
ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
เพราะว่าชุดเนี้ยจริงๆ ถ้ามันเป็นโอเงี้ยไอโออะโอฟูตองอะคือช่วงตัวมันจะสูงไงพอช่วงตัวมันยาวปุ๊บเสื้อมัน
โอฟูตองเหรอ
หนูยอมแพ้แค่พี่โอคนเดียวเท่านั้นจริงๆค่ะ
จะเป็นเอวลอย กางเกงมันก็จะเป็นกางเกงเขาเรียกกางเกงเอวต่ำแต่ไอซอใส่แล้วเอวสูงอะ
คนเดียวนั้น สูงมากด้วยนะอึดอัดมากนะตอนนี้
เออ
คือที่ต้องออกตัวแรงเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าไม่ให้เกียรติคุณผู้ชมนะ
จริงๆไม่เกี่ยวรายการเงี้ยเหรอคะ
อืม
ใส่ชุดนอนมาทำรายการแต่ชุดนี้สวยนะคะเป็นชุดของสปอนเซอร์
สวย
ค่ะ
จริงๆสวยมากด้วย
สวยมากด้วย
สวยค่ะ
ค่ะ
จริงๆ สวยมากด้วย
อย่าโทษเสื้อผ้าแต่อย่างใดให้โทษซอเพียงคนเดียวค่ะ ผิดพลาดเพียงคนเดียวค่ะ
นี่แหละ จุดประสงค์ที่เอามาทำรายการ มีอะไรโยนให้โยนให้
ดูตลกดีเนาะ
วันนี้รายการของเรานะคะโปรดิวเซอร์บอกว่าอย่าพูดเยอะอย่าพูด
ค่ะ
อืมค่ะ
มาก อันนี้ทำยากที่สุด
ค่ะ
พูดให้พูดแค่5 นาทีเปิดรายการเนี่ยนะงั้นวันนี้เราลากันไปก่อนเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
วันนี้สาระแน่น
แน่นเลย
กิจกรรมเยอะ
สัมภาษณ์มาเยอะ
ใช่
ค่ะ
เรื่องกิจกรรมครอบครัวในวันหยุดเดือนธันวาคมคุณผู้ชมดูปฏิทินหรือยังคะวันหยุดเยอะนะคะหยุดยาวก็เยอะไปดูว่าช่วงวันพ่อบ้างไหม
ค่ะ อืม
วันพ่อก็ต้องมีครบพ่อแม่ลูก
ค่ะ
ยุคสมัยนี้นะพ่อแม่ลูกไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมานำเหนอ
อืม
ค่ะ
ค่ะวัยรุ่นเนาะ
นำเหนอ
น้ำเหนอน้ำเหนอ
เปรี้ยวเปรี้ยวนำเหนอนำเหนอเออ
เปรี้ยวเลยอะ ค่ะ
แหมขอบใจนะนึกว่าจะไม่ทัก อุตส่าห์พูดชัดเลยนำเหนอ
น้ำเหนอ
แหมแล้วแม่หันมากระพริบตาสามทีใครจะไม่รับ
เหมือนแบบว่าทักหน่อยทักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่รับพวกอะไรอยู่
ใช่
เนี่ยนะคะมานำเสนอกันเป็นกิจกรรมของวงดนตรีเพื่อปวงชนชาวไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะเราต้องเรียกอาจารย์ไข่ว่าอย่างนั้นอุ๊ยบอกไปแล้วว่าอาจารย์ไข่
รู้เลยค่ะ
โห
แห่งมาริฮวนน่าไร่หุบกระพงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ๆเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งใหญ่ครบรอบ20 ปีของมาริฮวนน่า
ค่ะ
อืม
ไปดูกัน
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรที่พ่อแม่ลูกจะได้ทำร่วมกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
นอกจากนั้นก็วันนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่
อืม
หลังจากเราได้ไปพูดไปคุยกับพี่ตีชิงชัยมาแล้วเรื่องของศิลปะตอนนี้พี่ทำอะไรที่ไหนยังไงพี่ตีชิงชัยกำลังมีนิทรรศการ
ใช่ อืม
ค่ะ
ใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะที่ร้านแซกโซโฟนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีรูปมีผลงานของพี่ตีที่รวบรวมเป็นระยะเวลาถึง3 ปีเพราะว่านี่เป็นนิทรรศการครั้งที่2ใน
อืม
อื
ชีวิตเองนะ
ค่ะ
ม
อยู่ที่นั่น เราก็เลยพาไปเที่ยวไปคุยกันมา
ว่าบรรยากาศก็คนอาจจะคุณหนูเอ๊ะแซกโซโฟนร้านเก่า
อืม
ค่ะ
แก่นะไม่มีจัดนิทรรศการภาพด้วยเหรอ
มี
มีนะคะเขามีทุกเดือนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณผู้ชมได้ไปดูไปนั่งฟังเพลงไปชมภาพสวยๆ
อืม
ค่ะ
อย่าลืมอุดหนุนพี่ด้วยเพราะพี่
ใช่
อืม
ตีเนี่ยเอาทุนทรัพย์เหล่านี้เนี่ยไปเลี้ยงดูลูกและเด็กในชุมชน
ค่ะ
ที่คลองเตย เด็กๆเนี่ยบางทีพ่อแม่ไม่มีทุนทรัพย์
ค่ะ
ไม่รู้จะไปเรียนยังไงอยู่บ้านก็เป็นภาระพ่อแม่
ค่ะ
พี่ตีเอามาเรียนวาดรูป
อืมได้ประโยชน์ทั้งเด็กด้วยนะคะ
ค่ะ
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 วันนี้มีอะไรจ๊ะ
วันนี้นะคะซองมีข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องการล้างพิษตับนั่นเองนะคะของคนเมืองโดยเฉพาะเลยค่ะรุ่นที่
อืม
26 ค่ะสำหรับวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้นะคะรับเพียง 50 ท่านเท่านั้นค่ะใครสนใจนะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
Manager ของเราหรือจะเข้ามาสมัครได้ที่ ASTV Shop บ้านเจ้าพระยาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะข้าวของตาจ้อนค่ะ
อืม
ตอนนี้นะคะที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ยังมีอยู่นะคะใครสนใจก็เข้ามาซื้อหากันได้หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่
อืม ค่ะ
026292948 นะคะติดต่อซอโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซอเป็น
ค่ะ
ไม่งั้น
เอเย่นขายค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเสียชื่อนะอุตส่าห์ไปเกี่ยวมา
โอ้ยจริงๆเขาแย่งกันซื้อแทบไม่ทันเนี่ยเป็นล็อตเพิ่มเต
อืม
โอ้
ใช่
ิม
ยกขบวนครอบครัวไปเกี่ยวมาเลยนะเดี๋ยวอา
ค่ะ
อืม
ยารู้ว่าข้าวยังขายไม่หมดเสียใจนะเนี่ยไม่หรอกคนบางทีลืมไงมาถึงเอ๊ะมาทำอะไรนะ
อืม ค่ะ
เอ๊ะ
<laughs> เดินเดินงงง
เดินงงๆเข้ามาอ๋อมาซื้อข้าวค่ะ
เขานี่เองใช่ค่ะ
ค่ะ
วันหลังอะเห็นพันธมิตรเดินเข้ามาก็ต้องบอก
เข้าไหมคะเข้าตาจ้อนไหมคะ
ใช
พี่
ซื้อได้นะคะ
่
หนูรู้ว่าพี่ต้องมาซื้อข้าวแน่นอน
พี่แอนเกี่ยวนะคะอย่างนี้บอกอย่างนี้แล้วป่ะค่ะ
พี่โสตั้งราคา ซึ่ง
ค่ะ
พี่โสไม่เกี่ยวเลยแต่ก็ตั้งราคา
อ่า ช่วยช่วยอย่าเดินงง
กลับไป
ติดอะไรอยู่หน้าออฟฟิศก่อนให้เดินเข้ามาซื้อข้าวเพื่อสุขภาพด้านในนะคะ
ค่ะ ค่ะเดินเข้ามาเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาสักครู่ค่ะ
อ่ะ
สาระสร้างสรรค์สนุกสนาน ก่อนจะถึงจันทร์ Yeah.